เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าดาม กลับพบกันอีกครั้งแล้วครับผมกับเควิน VodUnPack ครับผมปะดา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 ม <laughs> อ่าเมื่อวานนะครับผมเราก็เปิด map หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตาค้างกันไปเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราก็จะไปลุย สองอาชีพที่เราจะต้องทำให้มันเลเวลเยอะกว่านี้ ก็คือนักตกปลาของเรา และก็ farmer ของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกคนครับราตรีสวัสดิ์หลอกหลอกหยอกแม่ เพิ่งเปิดเชื่อไหมว่าผมคิดว่าผมตั้งเวลาไว้สามทุ่มครึ่งเมื่อกี้ผมก็มานั่งรอนะครับผม แล้วก็เหลือบไปเห็นไหม
How lonely.
เอ้าสามทุ่มสิบห้านี่ว่า <laughs> เลย เลยอีกแล้วเมื่อวานก็ทรงนี้ เมื่อวานก็ตั้งไว้สามทุ่ม คิดว่าตัวเองตั้งสามทุ่มครึ่งอีกแล้วแล้วก็เลยมันเลยจ้าครึ่งชั่วโมงโอ้ยงงกับตัวเองจริงๆ เมื่อกี้เขาก็ถามครับเอ้ยเคไลฟ์กี่โมงนะสามทุ่มครึ่ง <laughs> งงกับตัวเองจริงๆ ครับถ้างั้นเราจะเอานักตกปลา นักตกปลานะครับผม เอ่อ กับไพโน่ไป เนาะ
Let's make this a great journey.
ผมว่าไพโน่เนี่ยไม่กังวล เท่าไหร่เท่าไอ
With this group, we'll be just fine.
แซคนะ นี่สามคนนี้พร้อม แล้วก็เดี๋ยวเราจะ warp ไปตรงที่มันมีฟาร์มนะครับเพราะตอนนี้ผมเปิด map หมดแล้ว แล้วก็มี dungeon ที่ผมยังไม่ได้ลงอุ๊ยไปหา merchant ก่อน ไปหา merchant ก่อน ไปหาก่อน ไปครับดึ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 บ นาง ขี่มังกร วันนี้มาดึกไปหน่อยนะครับผม ดูเวลาผิดจ้าขอโทษด้วยนะครับ มาครับยิง ไหนดูดิพี่ดอนพี่ดอนมีอะไรขายมั่ง พี่ดอนครับขอซื้อหน่อยครับ ผมคาดหวัง ใบคาร์บโหดๆอะไรอ่ะ Pirate Bench อันนี้ก็น่าซื้อนะ Taylor Receipt ของไม่ของไม่ของไม่แจ่มเลยวะ ถ้างั้นเราไป ไปหมู่บ้านก่อนเนาะเฮ้ยตรงนี้มีหมู่บ้านด้วยเหรอ ฟาร์เมลแฟนทอม
Hi there.
ฮะ ทำไมกลายเป็นผู้หญิงอะ
I'm really. Hey.
อ๋อเขาบอกว่าจะเอา จะเอาเดเมียนไปด้วยหรือเปล่า เรายังไม่เอานะครับผม นั่นไง เอ้ยเอ้ยเราจะช่วยหมู่บ้านนี้ไว้ให้จงได้
I'm rooting for you.
เรียบร้อยครับ อุ้ยไพโน่เกือบตายอ่ะ น้องไพโน่คือเลือดจำเกแล้วอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะฉันอ่า ฮะอายุ สองพันห้าร้อย ปีแล้วเหรอน้องเต่า น้องเต่าอายุยืนเกิน อยู่ๆก็ได้ช่วยหมู่บ้านนะครับเดินผ่านมาพอดี นี่ถ้าเราไม่มาร้านพ่อค้านี่เราคงไม่ได้มา ทำอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> ผมว่า quest ลับไปก็ทำไม่ไหวปะ Dandelion Cotton ไม่น่ายากเท่าไหร่
Yes.
มันต้องมีร้านขายของดีแถวเนี้ย ใช่ไหมใช่ไหม โหอยู่ไกลจัง อยู่ตรงนี้เฉย นะวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับที่แวบเข้ามานะครับอ๋อนี่ไงผมเพิ่งเคยเห็นว่า ถ้าเราอยากรู้ว่าที่นี่ขายอะไรดีให้ดูซ้ายมือบนครับ แสดงว่าที่นี่เขาชอบหัวไชเท้ากันมากเลยใช่ไหมพวกเต่า เต่ากินหัวไชเท้า ขายแต่หัวไชเท้าไปเลยครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปนะครับบริเวณที่มีฟาร์ม เยอะๆหน่อย อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คราวที่แล้วเราตั้งขายของไว้เมื่อวาน เมื่อวานเราตั้งขายของไว้ไปขายคืนก่อน ไปไปเอาเงินก่อนไปเอาเงินก่อน แต่ได้ อยู่ไหนครับ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย ร้อยหกเก้า ที่นี่เน้นฟักทองว่ะ แล้วฟักทองผมก็เยอะด้วยนะ ดีมาก เน้นพัมกินนะครับขายให้หมดไปเลย เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไป หมู่บ้านอื่นกันต่อ หมู่บ้านหมู่บ้านหมู หมู่บ้านที่ไม่มีหมู <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเราไปอ่าไล่แรงตกปลานะแล้วเราก็จะได้ไปทำ quest หลักกันต่อนะครับผมจะได้จบนะ จบเนื้อเรื่อง จบเนื้อเรื่องก็ยังดี จบไปเนาะ ไม่จบสักทีแล้วนะ โอ้ที่นี่ชอบขาย มันนะครับผม ไอ้มิมิกอยู่แถวนี้เหรอ มันครับมัน มันทุกเม็ด มันทุกเม็ดนี่ไม่ใช่ ถั่วนะครับผม มันคือ potato ถ้าดู The Lord of the Ring น่าจะเคยเห็นกันนะครับผม potato อันแน่อันแน่จะหนีไปไหนจ้า สวัสดีครับคุณไอบันนี่สวัสดีนะครับ อุ้ย อุ้ยเจอคนใหม่ มาแล้วครับผม Sleepy Pillow หมอนหน้านอนนะครับหมอนหน้ากอด น้องหมอนหน้านอน ได้น้องน้องหมอนหน้านอนมาเฉย โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำฟาร์มนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไป ไปขุดฟาร์มใช่ไหม นี่แน่เลยเนี่ยเวจิเอานี่เนี่ยเดี๋ยวผมไปที่นี่ วาร์ปไปเลยครับ เวชโรพทัว เชื่อไหมคุณไนท์บันนี่ว่าผมดูเวลาผิดอะ ตะกี้นั่งทำงานอยู่ แล้วที่บ้านก็เดินเข้ามาถามว่าเฮ้ยรับกี่โมงเนี่ยวันเนี้ย ผมก็บอกสามทุ่มครึ่ง ที่ไหนได้ตัวเองตั้งไว้สามทุ่มสิบห้าโอ้ชีวิต เดี๋ยวนะ ผมมาถูกทางใช่ไหมเนี่ย ผิดทาง ลืมปักหมุด โอ้ตรงนี้มีหีบสมบัติครับ ผมก็เคยเป็นบ่อยๆครับ ไม่ได้ตั้งใจจะมาสายนะผมผมหลงเวลาจริงๆ ผมไม่ได้อยากมาสายนะทุกคน เราดูเวลาผิด นั่งทำงานเพลิน ช่วงนี้ของส่วนที่สองมาเยอะครับ ก็จะยุ่งๆหน่อย
I'm hoping for a bountiful harvest. Hmm. Nature has blessed us this day.
นี่ขึ้นหวบๆ เอ้า
Did my skills come in handy?
I'll be cheering for you.
ไลฟ์ตัดไหม ไลฟ์ตัดไหม แต่นี่ยังติดอยู่เลยนะ
Did my skills come in handy?
แล้วกำลังไลฟ์อยู่
Just stick with it.
<laughs> ไฟดับอ่ะทุกคน ทำไงดี
I'll be cheering for you.
I'm hoping for a bountiful harvest.
ดับแค่ตรงไหน เอ้า เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เอ๊ะ ทำไมไฟดับ เอ๊ะ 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 ผมไปดูคัทเอาท์ก่อนนะทุกคน ฝาก ฝากเฝ้าคอมให้ด้วยนะครับผม <laughs> อยู่ๆจอดับ <laughs> สักครู่นะ เดี๋ยวมานะจ๊ะ ดีนะมีเครื่องสำรองไฟเนี่ย ถ้าไม่มีนี่เรียบร้อยนะเนี่ย ไม่เขาว่ามันดับแต่ชั้นนี้แน่เลย
I could be out fishing right now.
เอ้า ทุกคนครับ อ่า น่าจะได้ยินเสียงกันอยู่ใช่ไหม คือตอนนี้ไฟตกนะครับผม ที่บ้านไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ก็เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ ถ้าไฟมันกลับมาแล้ว ตอนนี้ไฟดับครึ่งบ้านนะครับ <laughs> ชีวิต ทำไมมันเป็นแบบนี้ Xbox ไปแล้ว Xbox ดับไปแล้ว Xbox ดับไปแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวมันจะไล่ดับให้หมดนะครับผม ผมปิดก่อน ปิดแอร์ก่อน ปิดแอร์ก่อน โอ้โห เนี่ยเนี่ยจะเล่นซะหน่อย <laughs> คอนเทนต์มา เฮ้ยครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับผม <laughs> ไลฟ์ยังติดอยู่นะ
จ่ายค่าไฟหรือเปล่าเรา
ค่าไฟจ่ายแล้วนะ
เขินเลย
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนปกแล้วไฟดับไม่ได้เล่นจ้า
ปิดไปก่อนไปเดี๋ยวมันจะเข้า
ครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ ถ้ากลับมาได้นะครับผม รอติดตามนะ
อ๋อไฟมันอ่อนๆพัดลมมันติดเว้ยน่ากลัวมากเป็นไฟดับที่น่าแบบแปลกๆอะ